มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน
ก็อยากรู้เยอะๆ
ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที
บนถนนมีรถวิ่งเยอะแยะไปหมดเลย มีรถวิ่งมาจากทางซ้าย มีรถวิ่งมาจากทางขวา แต่พอมาเจอกันตรงแยก ก็ต้องมีรถที่หยุดให้อีกทางนึงไปก่อน รอสักแป๊บ ทางที่วิ่งก็ต้องหยุดบ้าง ทางที่หยุดรอก็ได้ไป อะไรนะที่บอกให้เราไปหรือหยุดรถ ไฟจราจรมีสามสี ฝั่งนี้สีแดงรถหยุด ฝั่งนู้นสีเขียวรถไป ต้องมีฝั่งหนึ่งหยุดแล้วฝั่งหนึ่งไป ไม่งั้นรถจะชนกัน ถ้ารถวิ่งอยู่แบบนี้ ยังข้ามถนนไม่ได้ ต้องรอตรงทางม้าลาย ไฟเหลืองมาแล้ว รถเตรียมหยุด พอไฟแดง รถหยุดเรียบร้อย ถึงจะข้ามถนนได้ ไฟแดงอยู่บนสุด ไฟเหลืองอยู่ตรงกลาง และสีเขียวอยู่ข้างล่าง ไฟแดงหยุด ไฟเขียวไปได้ ภารกิจพิชิตจราจรคับคั่ง ไฟเขียว ไฟเหลือง ไฟแดง จะไฟไหนๆเราก็จัดการได้ รถไม่ชนแน่นอน
มีรถมาหนึ่งคันเอาใครออกไปดีบอลแล้วกัน
เอาบอล
ไป
ออกไป ไฟเขียว ไฟเหลือง เตรียมตัว ไฟแดง ไฟแดงแปลว่าหยุด ไฟเขียว ไปได้แล้ว
รถคันเดียวมาจากทางเดียวผ่านสบาย
ดังนั้น
มีรถมาสองคันงั้นเราออกไปกันสองคนแล้วกันนะ
งั้นเราเป็นสีเขียว
งั้นฉันเอาสีแดงแล้วกันนะ
ไฟเหลืองเตรียมหยุด ไฟแดงหยุด ไฟเขียว ไฟเขียวไปจ้ะ
ฝั่งนู้นไฟแดง
ไฟแดงหยุด ไฟเขียวไปได้
ทางนู้นบอกหยุดแล้ว รถยนต์มาอีกแล้ว ไฟแดงรถหยุด ไฟเขียวไปได้เลย วิ่งไป ภารกิจสำเร็จปลอดภัยทุกคัน
ไปเลย One.
สัญญาณจราจร เขียว เหลือง แดง เด็กๆรู้จักกันดี
ไฟแดง ไฟแดงแปลว่าหยุด ไฟเหลือง เตรียมตัว ไฟเขียว ไปได้แล้ว จะไฟไหนๆเราก็จัดการได้ รถไม่ชนแน่นอน ถ้ารถวิ่งอยู่แบบนี้ ยังข้ามถนนไม่ได้ ต้องรอตรงทางม้าลาย ไฟเหลืองมาแล้ว รถเตรียมหยุด พอไฟแดง รถหยุดเรียบร้อย ถึงจะข้ามถนนได้ ไฟแดงหยุด ไฟเหลืองเตรียมพร้อม ไฟเขียวไปได้
เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกที่ที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์